เดี๋ยวต่อไปเล่นอะไรคะ
เขาเรียกว่า Wild West Wild West มาเลย
พร้อมยัง
แล้วชูแขนด้วยนะ จับมือกันจับมือกัน
ไปเลย หายไปไหนอ่ะ สนุกไหมคะ
รอบครั้งที่
รอบที่เท่าไหร่แล้วคะ5โอเคขึ้นมาเลยค่ะ พร้อมยัง
พร้อมแล้วอยากจะหลับไปที่ค่ะ
ไปนะ
ส้ม หงยา อันนี้ทำไม่ได้
เป็นไงคะน้องพริมสนุกไหมโอ้เก่งเลยอะ
สนุกมาก สนุกมากเร็วๆ เดี๋ยวอันนี้เป็นสไลเดอร์สีชมพูนะคะ
เอาไหน หนูจะเล่นอันไหน
เล่นอย่างบู
ลงได้เลยค่ะ
มาม่าลงไปรอรับ
โอเคโอเครอรับ พี่ตัด
นั่งรอก่อนลูกนั่งรอก่อน นั่งรอก่อนค่ะอย่าเพิ่งลงนะ เพราะพี่เขาบอกลงได้ให้ลง ลงเลยค่ะ ลงเลย เดี๋ยวอย่าเพิ่งลงนะลูกป้าบอกให้ลงค่อยลงได้นะคะรอก่อนค่ะ เดี๋ยวป้าต้องดูก่อนว่าพี่เขาลงไปยัง ลงได้เลยค่ะ โชคดีจิวบ๊ายบาย ไปเลย แมงครัวลุกไปเลย
อาทิตย์ทำไมลูกอาทิตย์มาป่ะแม่ป่ะ
จิ๋วชวนเพื่อนไปลงหน่อยลูก จิ๋ว ครับลงนะไปลงกันนะ
ไปลงหน้าตักแม่ดีกว่าเหมือนไปเล่นเหมือนเล่นหิมะ
เอาไปทางแข็งเหล็ก
เล่นอะไรอีกคะจิ๋ว ฮะ ทางนี้นะลูก อ่ะ นอนลงเลยนอนเลย นอน ลงมาเลยจิ๋ว จิ๋วลงมาลูกจิ๋วจิ๋ว
ไม่ต้องจับนะ
เวลาเราลงจากสไลเดอร์เราต้องรีบหนีออกมาลูก ไม่นั้นเดี๋ยวคนเขาไหลมาชนเรา